Super Potato สาขาที่ Akihabara จะอยู่ที่ชั้น สาม สี่ ห้า นะครับ ขึ้นลิฟต์หรือบันไดก็ได้ เริ่มที่ชั้น สาม นะครับ ก็จะเป็นพวกเกมตลับ เอฟ ซี Super Mega Drive จะอยู่ที่ชั้นนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นก็จะเป็นพวก Saturn Dreamcast ก็มี Neo Geo ตกแต่งสวยงามนะครับ ตามสไตล์ Super Potato ก็มีพวกอุปกรณ์ของเล่น ที่เกี่ยวกับเกม คนเยอะ ขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับ จะเจอน้องโอ้ Star Fox จะเป็นพวกแผ่น PlayStation Play หนึ่ง Play สอง และ Play สาม พี เอส พี ก็มี Game and Watch ร้านนี้แท็กฟรีไม่ได้นะครับ ชั้นห้า ก็จะเป็นโซนตู้อาร์เคด ฝั่งขวาก็จะเป็นพวกขนมน้ำ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าด้านในมีคน มันดาราเกะ ก็จะมีของสะสมมีเกม เกมจะอยู่ชั้นหกนะครับ มีทั้งเป็นขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดก็ได้ Trader ร้านนี้จะอยู่ที่ริมถนน Akihabara เลยนะครับ เกมเรโทรจะอยู่ที่ชั้นสอง ด้านล่างก็มีเกมแต่ว่าเป็นเกมพวกเกมใหม่ เกมเรโทรจะอยู่ชั้นสอง ขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดก็ได้นะครับ ร้านนี้สภาพก็คล้าๆกันไป แท็กฟรีไม่ได้ ก็มีสินค้าเพิ่มขึ้นกว่าจากเมื่อก่อน ราคาก็แล้วแต่สภาพนะครับ ไม่ถูกไม่แพง ร้านนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะ ฝรั่งจะเยอะ ร้านต่อไป Retro Camp ก็อยู่ริมถนน เส้นเดียวกับ Trader นะครับ ใกล้ๆกัน แท็กฟรีได้ แต่สภาพร้านนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เน้นเล่น ราคาก็อยู่ในเรทแรงอยู่ครับ เพราะว่าอยู่ริมถนนนักท่องเที่ยวจะเยอะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อย มีสองชั้นนะครับ ชั้นสอง บริเวณด้านในชั้นสองครับ ร้านต่อไปร้านบีฟ ร้านนี้อยู่เส้นกลางนะครับ เข้ามาอีกเป็นเส้นในนะครับ แล้วก็จะอยู่ชั้นใต้ดิน ด้านในถ่ายไม่ได้นะครับ ร้านนี้ ก็ใครที่ชอบแนวแนวสายลึกๆ พวกอาร์เคดบอร์ดเกม เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม Town ก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ อีกหนึ่งร้านครับ Surugaya สาขา Akihabara อยู่ติดกับ BEEP เลยนะครับ เดินมาจาก BEEP มานิดเดียวครับ อยู่ติดกัน เดินเข้าทางนี้เลย มีชั้นเดียวห้องเดียว ไม่ใหญ่แต่ของแน่น ราคาปานกลางนะครับ ก็คนพื้นที่ของที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้บริการของร้าน Surugaya ร้านสุดท้ายร้าน Friends จะสังเกตยากนิดนึงนะครับ จะมีป้ายเล็กๆตั้งอยู่ ขึ้นชั้นสองได้เลย อยู่วันอังคารกับวันพุธนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเจอทางเข้า ห้ามนำร่มเข้านะครับ เปิด สิบเอ็ดโมง ปิด สองทุ่ม ด้านในห้ามถ่ายนะครับร้านเฮนะครับ ชั้นสอง ชั้นสาม นี่ทีเด็ดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเยอะมาก Street Fighter Movie พี เอ็กซ์ Plus คนเยอะมากนะครับ ชั้นสาม Fighter สี่ Ultra Street Fighter ครับ เทียบ อเลสเต้ คัตตัน เก้าแปดนะครับ ภาค Ultimate Match ภาคนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ คือมาชั้นสี่นะครับ ก็จะเจอ พวกตู้อาร์เคดเกมใหม่ๆนะครับ กลายเป็นว่า ตู้ เรโทรตู้เกมรุ่นเก่าๆ คนเยอะกว่านะครับ โอ้ คาเมนไรเดอร์ ตู้ดราก้อนบอลนะครับ คนเต็มเลย ต้องมีการ์ดเล่นด้วยนะ ตู้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เจอตู้ดราก้อนเควส Taxi Crazy ตู้นี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ติดน้ำโกะ หนึ่งร้อยเยน เลือกเกม Pac-Man Rally X Dig Dug Pac-Man เอา Rally X เรามาเจอตู้ดาริอุสภาคสองนะครับ เล่นสองคน คนละหนึ่งร้อยเยน จอกว้างจอใหญ่มาก เอามาลองดูครับ ไม่อยู่บนอยู่ล่าง ไฟฟ้าอยู่ล่าง คนละแถว คนละแถว ได้สองปุ่มเหรอ
เออได้สองปุ่ม
ไม่เคยเล่นนะภาคสอง อ่ามา เรียบร้อยนะครับเอาใส่ชื่อหน่อยนี่แกใส่ชื่อหน่อย นี่ขยับก่อน เรียบร้อย